สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับเหรียญที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็คือเหรียญในการที่ระลึกปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีความสำคัญนะครับ เป็นหลักกิโลทางประวัติศาสตร์ของสยามเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ถูกสร้างในช่วงสมโภชพระนครหนึ่งร้อยปีนะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในเหรียญที่ระลึกไทยเลยนะครับ ก็คือมีขนาด เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญสิบบาทเนี่ยก็จะประมาณนี้เองนะครับ อ่า เหรียญนี้จะมีขนาดใหญ่มากนะครับ สร้างในช่วง หนึ่งร้อย ปี ซึ่งในช่วงพระนครก็คือกรุงรัตนโกสินทร์ร้อยปีเนี่ยมีหลายเหรียญนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาช่วงนั้น เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลนะครับ เหรียญนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกสร้างในยุคนั้นนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกทีหลังดีกว่านะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะก่อนจะปิดคลิปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นทองแดงนะอันนี้จะเป็นทองแดงนะครับ เหรียญถูกสร้างมาหลายเนื้อนะครับอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับ ข้อมูลที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของเอ่อวารสารนะครับ สมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นวารสารก็น่าก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ปีที่สี่ฉบับที่หนึ่งนะครับ เดือนมกราถึงมิถุนาสองห้าหกห้านะครับ ซึ่งเขามีบรรณานุกรมอะไรเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เขียนบทความออกมาสัตพัฒน์มาลาก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกสร้างในช่วงเดียวกับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยรอสอหนึ่งร้อยเห็นไหมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าในการฉลองพระนครหนึ่งร้อยปีเนี่ยสองสี่สองห้าเนี่ยนะครับเหรียญที่ถูกสร้างมาเนี่ยมีหลายเหรียญด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นเหรียญปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม อันนี้เหรียญที่หนึ่งใช่ไหมอันที่สองก็คือเหรียญการจัดงาน National Exhibition นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่สองเนาะ แล้วก็มีเหรียญที่เป็นเอ่อเหรียญเอ่อเครื่องราชขัตติยราชอิสริยาภรณ์นะครับ อันนี้ก็เหรียญที่สามเนาะ แล้วก็มีเหรียญสถาปนาราชอิสริยาภรณ์ดุษฎีมาลานะครับ อืม เหรียญที่สี่ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเหรียญสัตพัฒน์มาลานะครับ เป็นเหรียญที่ห้าเนาะ เหรียญที่ห้า ก็จะมีบรรณานุกรมเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลที่มาที่ไป ซึ่งวันนี้ผมก็จะพูดเฉพาะเหรียญนี้นะครับ ก็คือเหรียญที่ระลึกปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วนะครับ เหรียญนี้เนาะ เหรียญนี้มีหลายเนื้อนะครับ อย่างที่บอกไปก็จะมีทั้งเนื้อทองแดงนะครับ มีเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ แล้วก็มีทองแดงกระไหลทองคำ แล้วก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ซึ่งเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าเนี่ยจะมากกว่าเหรียญที่เป็นทองแดงของผมเนี่ยค่อนข้างสูง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อทองคำ อันนี้คือระดับหลายล้านบาทนะที่จบประมูลไปหลายล้านบาท อ่ะทีนี้มาถึงข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็คือว่าสร้างเนี่ยนะครับเหรียญที่ระลึกเนี่ยรอห้านะครับ ก็มี พระราชประสงค์ในการที่จะสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบร้อยปีใช่ไหมครับ หรือเรียกกันว่า สมโภชพระนครนะครับ ท่านผู้ชมก็อ่านตรงนี้ได้นะครับ เป็นข้อมูลเนาะ ซึ่งพอจัดงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ให้ เอ่อ พอจัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ วันรุ่งขึ้นก็จะมีการพระราชทานเหรียญแด่พระน้องยาเธอนะครับ ที่เป็นนายงานด้านการทำการปฏิสังขรณ์ทุกพระองค์เลยที่มาช่วยงาน แล้วก็พระราชทานพระวงศานุวงศ์ พระราชทานข้าราชการที่ได้ทำงานบางสิ่งนะครับ ในวัดพระแก้วนะครับ อีกทั้งพระสงฆ์ที่ช่วยแต่งในการฉลองได้เป็นที่ระลึกไว้ นะครับ ซึ่งรายนามเนี่ยก็จะมีตามนี้เลย นะครับ รายนามของ เอ่อ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ที่เป็นนายงานต่างๆนะครับ อ่า เนี่ยตามนี้เลยยาวมาก ถามว่าข้อมูลนี้เอามาจากไหน ข้อมูลนี้เอามาจากกรมศิลปากรครับ อืม เนี่ยนะครับ กรมศิลปากร อ่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อมูลผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้พูดมั่วแต่อย่างใดนะครับ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดอย่างที่บอกไปว่าช่องเรานะครับ ไม่เคยพูดมั่วนะครับ อ่า ครับ ก็มาถึงด้านราคากันบ้างนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ตัวราคาเนี่ยนะครับ ขึ้นกับความสวยความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ อยู่ในช่วง เอ่อ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ สำหรับเหรียญทองแดงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินเนี่ยราคาก็จะสูงไปกว่านั้นนะครับ หลักแสนขึ้นแน่นอน สภาพเดียวกันนะครับ หลักแสนขึ้นแน่ๆ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญทองคำเท่าที่เห็นในงานประมูลนะครับ ที่จบไปสภาพ ยู เอ็น ซี Detail นะครับ ก็คือน่าจะเป็นเหรียญที่ทองคำผ่านล้างมา แต่ว่าลวดลายจะเป็น ยู เอ็น ซี คือไม่ผ่านการใช้อะไรนะครับ ราคาเนี่ยถ้าจำไม่ผิด แปด ล้านนะ แปด ล้านบาทนะครับ เพราะว่าแค่ตัวทองคำเนี่ยก็หนักเป็นขีดแล้วนะครับ ตัวทองคำที่เอามาใช้ทำเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาก็จะอยู่ในช่วงเนี้ยครับ ตามที่ ตามที่บอกไปนะครับ โอเคครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งเหรียญที่หายากทีเดียวนะครับ สำหรับผมผมก็พอใจละนะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะ สำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดจะขายเลยนะครับ เหรียญนี้คืออยากเก็บไว้นานๆเลยเนาะ โอเคครับ ถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ สำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ